สวัสดีทุกท่าน ผมก็จะมาพูดเรื่องน้ำดื่มนะทุกท่านบ้านหลังนี้เนี่ย แถวหมู่บ้านเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำดื่มนะพี่น้องเอ้ย น้ำดื่มเนี่ยเขาจะมาส่งไม่สม่ำเสมอล่าสุดเนี่ยเขามาเก็บน้ำนะมาเก็บมาเก็บเอากระป๋องน้ำไป เพื่อที่จะเอากระป๋องใหม่มาเปลี่ยนแต่เขาเก็บไปเฉยๆ กระป๋องใหม่เขายังไม่เอามาเปลี่ยนนะทุกท่าน ที่มันเติมน้ำมานะ แล้วทีนี้มันก็ไม่มีน้ำกินนะห้ากระป๋องเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้วนะ เออ เขาเขาเอาไปแล้วเขาไม่ได้เอาน้ำอันใหม่มาเติมให้ทีนี้ก็ไม่มีน้ำกินผมก็ต้องพก นะผมก็ต้องพกน้ำมาจากที่บ้านนะทุกท่านนี่ ผมก็ต้องเอาน้ำมาให้ทีมงานกินก่อน นะครับ ที่บ้านผมเนี่ยน้ำไม่ขาดแคลนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ย ผมเอาน้ำดื่มมาจากที่กุสุมาน ผมผมเอาเจ้าที่กุสุมานแต่ว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นเจ้าในหมู่บ้านนะฮะเขา อาจจะคนละระบบกันนะฮะ เออแต่ระบบของผมที่อยู่กุสุมานเนี่ย น้ำถ้าหมดไปประมาณสักสามถัง สองถังสามถังเนี่ยเขาจะมาเติมให้เลย เขาจะไม่รอให้มันหมด นะ เออเขาจะไม่ปล่อยให้มันหมดถ้ามันหมดปุ๊บ หรือว่าเราไม่พอดื่มเราก็สามารถโทรโทรไปเพิ่ม โทรไปเพิ่มแกลลอนได้นะ เออ โทรไปบอกให้เขาเอาแกลลอนลงมาเพิ่มแล้วเขาก็จะเก็บหลักตังค์เราเพิ่ม แกลลอนละสิบบาทนะทุกท่านแบบนี้ เออแกลลอนละสิบบาทนะ เจ้าที่ผมใช้ดื่มเนี่ย จะเป็นเจ้าที่อยู่กุสุมานซึ่งไม่เคยขาดเลย นะครับถ้าขาดเราโทรไปบอกเขาได้ว่าน้ำหมด เขาก็จะรีบเอามาส่งทันทีเลย นะครับแต่แต่เท่าที่เคยใช้บริการมาเป็นระยะเวลาหลายประมาณปีสองปีละ ไม่เคยขาดนะทุกท่าน ประมาณประมาณหมดไปประมาณสักสามแกลลอน นะฮะเขาก็จะมาเติมให้เลย เขาวิ่งทุกวันอ่ะไอคนที่ส่งน้ำนะเขาวิ่งทุกวัน แล้วทีนี้บ้านลุงสาดเนี่ยน้ำไม่มีดื่มนะทุกท่าน พอน้ำไม่มีดื่มก็พากันดื่มน้ำก๊อกนะฮะ พากันกินน้ำก๊อกนะทุกท่านปัญหามันก็ อย่างว่าเลยน้ำก๊อกมันก็ไม่ใช่ว่ากรองแล้วเนาะมันไม่ได้กรองนะ เออเอาวางแถวๆนี้แหละเออ อย่าทับสายไฟ ปัญหาก็คือมันน้ำมันยังไม่ได้กรองเนาะ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะน่าจะเกิดปัญหาภายหลัง ในเรื่องของน้ำดื่ม เพราะว่าถังหนึ่งเนี่ยสิบบาทเขาก็ดื่มได้ประมาณ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อ ต่อห้าถังเท่าที่ดู เท่าที่ผมมาทำงานอยู่ตรงนี้นะประมาณห้าถังเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะ ซึ่งดูแล้วอาทิตย์ละห้าสิบหกสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินเยอะอยู่นะ สำหรับน้ำดื่มนะทุกท่าน เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เอ่อ ผมว่าเป็นไปได้ไหมถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะ หาเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีซื้อกรองน้ำมาให้ เดี๋ยวผมจะติดตั้งกรองน้ำนะให้ จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำกิน เออ ติดตั้งกรองน้ำแล้วก็ กรองน้ำประปาเนี่ยกินเลย นะทุกท่านเออ ติดติดตั้งกรองน้ำสักเครื่องหนึ่งแล้วก็พากันเปิดกินเอา มันจะได้จบปัญหาจะได้ไม่ต้องไปง้อรอ อ่าน้ำดื่มเขามาส่ง นะฮะ ถ้ามีกรองน้ำก็ดีถ้าไม่มี ถ้าไม่มีกรองน้ำเขาก็ดื่มน้ำประปานะทุกท่านอ่าดื่มน้ำประปา นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีน้ำประปาต้องต้มก่อนนะ ต้องพากันต้มต้มก่อนให้มันสุกก่อน แล้วรอให้มันเย็นแล้วค่อยดื่ม เออเอามาต้มต้มต้มไว้ ถ้าจะให้ดีนะถ้าไม่อยากกรองนะ ก็มีอยู่สองทางเลือกนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังว่าแหละต้มยังไงล่ะ หม้อก็มีหม้อเล็กนิดเดียวนะท่านแล้วก็ มีเป็นหม้อนึ่งข้าวเนาะมันต้มมันก็ยังว่าแหละรสชาติมันก็กร่อย มันไม่อร่อย หม้อก็หม้อเล็กนะถ้าเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ว่าไปอย่าง นะ ถ้ามีเครื่องกรองน้ำผมก็ยินดีติดตั้งให้เลยนะท่าน เออ พอดูแล้วยังมีปัญหาเรื่องการดื่มน้ำอยู่แต่ก่อนไม่มีน้ำดื่มกินน้ำฝน น้ำฝนก็จะมี อ่ายุงลายมาไข่อะไรดุกดิกดุกดิกอยู่เต็มน้ำเขาก็ดื่มกันแบบนั้น นะฮะเออมันก็ดูแล้วมันก็ไม่ถูกสุขอนามัย นะครับทีนี้ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีให้ผมไปซื้อน้ำ พอซื้อน้ำปุ๊บเราก็ เอ่อ ไม่สามารถไปเอาถังเนี่ยไปเปลี่ยนที่อื่นได้มันก็ต้องเปลี่ยนกับเจ้าที่เราซื้ออย่างเดียว เพราะมันเป็นถังของเขา เออเอาถังยี่ห้ออื่นมาเปลี่ยนเขาก็ ไม่โอเคนะท่านเออมันเขาก็ไม่พอใจเขาก็ไม่โอเคเขาก็เลย เอ่อ ไม่ให้เราเปลี่ยนถังที่อื่นนะไม่ให้เราไปซื้อเอาที่ร้านอะไรประมาณเนี้ย ปัญหาโลกแตกพี่น้องเอ้ย เอาเอาเป็นว่าดื่มน้ำก๊อกกันแหละ ในช่วงที่ผมอยู่ผมก็เอาน้ำมาให้กินแต่ผมไม่อยู่ผมก็ ผมไปที่อื่นแล้วผมก็คงจะไม่ได้เอาน้ำมาให้กิน เหมือนบ้านเขียวผมก็ ให้เขาเอาลงน้ำตลอด เขามาเก็บเงินที่ผม จะมีไงเรื่องน้ำดื่ม ปัญหาโลกแตก นะวันนี้ก็จะทำชั้นวางของ นะตรงนี้นะทุกท่านยาวๆไปเลย อ่ะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกท่านสวัสดีครับ